ดีลขาออกในเลกที่สองของกิเลนผยองของเราติดตามรายละเอียดในคลิปนี้ครับ เอารมกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับสวัสดีสวัสดีเช่นเคยต้อนรับเข้าสู่ Football Today นะครับ สวัสดีก็มาพูดถึงดีลขาออกนะท่านผู้ชมนะนะครับซึ่งก็ต้องบอกเลยว่ามีหลายต่อหลายคนด้วยกันนะครับทั้งที่ปล่อยยืมตัว ยกเลิกสัญญาแล้วก็เตรียมที่จะ ขายเนาะนะครับ อ่ะไปที่คนแรกเลยนะครับ ซึ่งพี่แกก็ช่วงนี้ก็ฟอร์มตกกันเนาะคือตอนนี้เมืองทองเราตกกันทั้งทีมนะฮะไปที่รายแรกก่อนก็คือ กสิเดชนะฮะเวทยวงศ์นะครับ ซึ่งก็มีข่าวว่าจะไปบูรพายูไนเต็ดเนาะนะครับทีมในไทยลีกสามนะฮะซึ่งนี้เนี่ยตามข่าวก็บอกว่าจะไปในสัญญายืมตัวเนาะจนจบฤดูกาลนี้นะครับ ซึ่งเอ่อ เป็นน่าจะยืนยันแล้วเนาะดีลนี้เพราะว่าตามรายงานบอกว่าคือกสิเดชเองเนี่ยก็ได้เดินทางไปซ้อมกับทีมเนาะก็คือบูรพาเนี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับโดยการมีเป้าหมายก็คือพาทีมแกเนี่ยบูรพาเนี่ยเลื่อนชั้นเนาะขึ้นมาไทยลีกสอง นะครับสำหรับกสิเดชเนี่ยก็เพิ่งจะเข้ามาอยู่กับอาเหมือนเป็นนักเตะ ยืมตัวไปไหมครับแล้วเมืองทองก็ดึงกลับมาใช้ไหมถ้าจะไม่ผิดอาต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดเรื่องนี้ผิดพลาดนะครับ <coughs> ก็นั่นแหละครับผมก็ยินดีพี่กันด้วยนะไปสิเอ้ยไม่ใช่นะครับก็ เดี๋ยวเรียกว่าอะไรหาความท้าทายใหม่เนาะเพราะอายุสามสิบเอ็ดแล้วนะครับ ไปที่รายต่อไปอันนี้ก็มีการพูดถึงกันเยอะเนาะก็คือ ควรปล่อยไหมนะสำหรับคนนี้เนาะนะครับหรือว่าควรจะเก็บแกไว้นะครับ สำหรับ จตุรพัฒน์ศักดิ์ธรรมครับ ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนที่ได้รับโอกาสการลงเล่นน้อยนะครับแล้วก็เวลาลงมาก็มีผลงานดีบ้างเนาะไม่ดีบ้างเนาะ ก็อาจจะ กลับนะครับนครราชสีมาเนาะนะครับซึ่งมีข่าวว่าโคราชปิดดีลเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจตุรพัฒน์เนาะก็จะ ไปร่วมทีมในเลกที่สองเนาะนะครับตามรายงานข่าวของเพจพวกเราเมืองทองเนาะกิเรนเรดแอเรียเนาะซึ่ง จตุรพัฒน์เนี่ยนะครับก็ ไปดูสถิติกันหน่อยแล้วกันนะสถิติ ไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับก็โอกาสลงเล่นเนี่ยน้อยต้องยอมรับก่อนเลยแล้วก็ปีนี้เนี่ยยี่สิบหกปีแล้วนะครับผม ซึ่งก็ต้องยอมรับว่าก็ต้องหาความท้าทายใหม่เนาะนะครับ ถ้าเกิดว่าเอออยู่ทีมเดิมแล้วมันมันอยู่ที่นี่แล้วมันไม่ได้โอกาสเนาะก็มาจากท่าเรือเนาะแล้วก็มาเรานะครับแล้วก็ยังมีโอกาสลงน้อยเนาะตามที่บอกไปเนาะนะครับก็ เออนะครับ ต้องปล่อยแหละนะครับเพื่อหาโอกาสลงเล่นที่มาก ของเจ้าตัวเองด้วยนะครับ แล้วก็มาที่อีก สองคนนะครับซึ่งก็เป็น นักเตะดาวรุ่งเนาะของเมืองทองเรานะครับที่ ดึงเข้ามาแล้วไม่มีโอกาสลงเล่นเนาะแล้วก็ ปล่อยยืมไปนะครับสำหรับ คนหนึ่งเนาะ อ่ะต้องมาพูดถึงกันก่อนเอาคนแรกก่อนเลยก็คือเดียโก้เฮสนะครับเดียโก้เฮสดาวรุ่งชาวบราซิลวัยยี่สิบปีเนาะนะครับ ก็คือ ก่อนเปิดฤดูกาลนี้เนี่ยตอนที่เป็นโค้ชอ้นเนี่ยก่อนที่โค้ชอ้นจะเข้ามารับงานทำทีมเนี่ยนะครับก็เป็นสองคนนี้เนี่ยนะครับก็คือเดโก้เอสกับบาบาต้าแชมเปียเนาะก็เข้ามาซ้อมกับทีมเนาะแล้วก็มาแนวแบบทดสอบร่างกายหรือว่าดึงมาเลยนั่นแหละนะครับแต่ว่าเจ้าตัวเนี่ยก็คือมาซ้อมก่อนเลยตั้งแต่ก่อนจบฤดูกาลที่แล้วนะฮะ ซึ่งบาบาต้าเนี่ยก็ได้ลงแมตช์ที่เจอกับอยุธยาไปนะครับที่เสมอ สองสอง แชมเปียนะฮะแล้วก็ยกเลิกสัญญากันไปเนาะซึ่งก็มีดราม่าอยู่เนาะเพราะว่าทางครอบครัวแล้วก็เจ้าตัวก็งงนะครับแล้วก็ไปเอาตูรามเข้ามาเนาะนะครับ ซึ่งบาบาต้าก็เป็นอยู่ทีมเดียวกันกับเฮสนะครับเมื่อก่อนนะครับก่อนที่จะมาเราก็ไปคนหนึ่งซึ่งเฮสเนี่ยก็ดิโก้เฮสก็ไม่ได้เล่นในไทยลีกนะครับก็ได้ลงไปอยู่กับทีมรุ่นลูกของเมืองทองในแนวนั้นก็คืออัสสัมชัญธนบุรีนะครับในไทยลีกสามเนาะทำผลงานได้ดีครับแต่ว่าเหมือนจะเป็นสัญญายืมตัวไหมฮะถ้าจำไม่ผิดเนาะ อ่านะครับซึ่งเมืองทองก็ได้แถลงเนาะว่าได้ยกเลิกสัญญาเนาะกาซิเดตนะครับโอ้คือกาซิเดตแกก็ยกเลิกไปด้วยเนาะแล้วก็เฮสนะครับก็ยกเลิกสัญญาเนาะแล้วก็อีกคนนึงก็คืออาทิตย์บัวงามนะครับก็เป็นแบ็ค ขวาเนาะยี่สิบสามปีนะครับซึ่งฤดูกาลก่อนเนี่ยนะครับก็คือยืมตัวมาเนาะ เอ้ยฤดูกาลก่อนก็คือปล่อยยืมไปแล้วก็ดึงกลับมาฤดูกาลนี้ไม่ได้โอกาสลงเล่นก็ยกเลิกสัญญาเขาไปอีกเนาะ นะครับไปร่วมทีมบุรพายูไนเต็ดเหมือนกันนะครับ ใช่ไหมเนี่ยเอาเป็นว่าสรุปเลยก็คือกาซิเดตกับเฮสเนี่ย ยกเลิกสัญญาเนาะส่วนอาทิตย์เนี่ยจะเป็นการยืมตัวไปบูรพานะครับกาซิเดตก็ไปบูรพา นะครับผม ก็ประมาณนี้เนาะนะครับผม สำหรับ การปล่อยตัวขาออกของเราเนาะก็เดี๋ยวมีรายละเอียดจะอัปเดตเรื่อยๆนะฮะติดตามด้วยไลค์แชร์ subscribe ครับคิดเห็นไงคอมเมนต์นะฮะวันนี้ลาแล้วสวัสดีครับ